เรามาดูตลาดต้นไม้เซฟวันกันนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็มา เบาบาง แต่ลูกค้า เดินเยอะอยู่นะ มาร้านแรกเลยนะคะ ร้านของน้องเจมส์นะคะ สวัสดีค่ะน้องเจมัส์
สวัสดีคร บ สวัสดีครับเจมส์นะครับ
มาดูไม้ร้านน้องเจมส์นะคะ
ครับช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ
น้องเจมส์ ค่ะ
ครับเบอร์โทรครับ087ครับ992 1349นะครับหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ ทักเพจไปที่เพจสวนมุมไม้บ้านนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube สวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ
ค่ะน้องเจมมีอะไรมาวันนี้
ก็
ดูไม้น้องเจมนะคะ
เป็น ไม้มงคลนะครับ ส่วนมากเป็นไม้
ไม้มงคลตะมุตะมิเอาทางนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะของน้องเจมสายตะมุตะมินะคะ
ใช่ครับ <laughs> เพราะว่าเอามาไม่ได้ครับถ้าต้นใหญ่เพราะผมมารถมอไซค์พ่วงครับก็จะมีนะครับ
ค่ะ เสือพานใช่ไหม
บอนสีเสือพานนะครับตัวนี้ราคา 50 บาทนะครับ
สวยนะคะ น้องเจมทำเองไหมเนี่ย
ตัวนี้ทำเองครับ
ลายสวยมากเลยนะคะ50 บาทนะคะ
แล้วก็ ตัวนี้เป็นเขียวมรกตด่างหรือเบอร์เบิลมาร์กนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ
ลายกำลังมาเลยเนาะ
ครับตัวนี้
50 บาทนะคะ
เลี้ยงง่ายนะครับลายแบบนี้โตเร็วครับ
ใครยังไม่มีนะคะทักหาน้องเจมเลยเนาะคนยังไม่มีก็มีนะน้องเจมเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นี่นะ
เมื่อก่อนนี่ผมอยากได้มากนะครับแพงก็ซื้อนะครับ
<laughs> สวยด่างสวย
ตอนนี้ราคาดีๆแล้วนะครับเมื่อก่อน
ค่ะ 50 บาทนะคะท่านผู้ชมนะ นี่เอาต้นไหนอีกน้องเจม
เราก็จะเป็นภูนะครับตัวนี้ภู ราชินีหินอ่อนนะครับ
นี่สวยงามนะคะ
ตัวนี้ราคา50 บาทนะครับ
ลายสวยๆ
ใส่กระถาง เล็กๆนะครับ
โต๊ะทำงานนะคะห้องนอนได้นะน้องเจมส์เนาะ
ใช่ครับน่ารักมาก
ไม้ฟอกอากาศเนาะ
ตัวนี้ใช่ครับตัวนี้ไว้ใน ห้องได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเฟิร์นใบเงินครับ
ส่วนใบเงินนะคะ
ครับแล้วก็ภูงาช้างนะครับ
ทุกอย่างนี้50 บาทนะคะ
ตัวนี้ 50 บาททุกต้นเลยครับภูงาช้างแล้วก็
ภูงาช้างก็สวย
ลิ้นมังกร
อุ้ยลิ้นมังกรด่างสวยจังเลย
อันนี้โซอะไรนะพี่อ้อมลืมชื่อ
โซ อะไร
<laughs> จำชื่อไม่ได้สักทีชื่อเรียกยากๆนะครับ
โซชิลเหรอโซอะไรอะ
เดี๋ยว
50 บาทนะคะเดี๋ยวไปหาชื่อเนาะใครอยากได้นะคะทักหาน้องเจมส์นะเดี๋ยวน้องเจมส์ไปหาชื่อให้นะ
หา ครับแล้วก็จะเป็นอุดมทรัพย์นะครับตัวนี้นะครับ
50 บาท มีอุดมทรัพย์นะคะ
แล้วก็ช้อนเงินช้อนทองครับ
ตั้งโต๊ะทำงาน ช้อนเงินช้อนทอง
บันไดเศรษฐีครับ
นี่นะคะตระกูลไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับแล้วก็จะมีอันนี้อุดมทรัพย์นะครับ
อุดมทรัพย์นะคะ
อุดมทรัพย์เหมือนกันครับแล้วก็ Pepper Cherry Red ครับ
Pepper Cherry Red สวยเนาะ
ครับ
นี่สวยมากเลยค่ะมีขอบสีชมพูเนาะ
ครับสวยมากครับแล้วก็เป็นออมเงินแคะนะครับ
นี่นะคะ ไม้กระถางละ50 บาทนะคะ
สวยมากนะครับ แบบกอแน่นๆเลยนะครับ
นี่นะคะ
ท่านผู้ชมสามารถนำไปแยกได้เลยนะครับตัวนี้หรือว่าเอาเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้ก็สวยนะครับ
ค่ะ สวยน่ารักน่ารัก
แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นนะครับตัวนี้ไม่ด่างนะครับ
เลี้ยงเป็นมงคลนะคะ เป็นไม้มงคลเนาะ
ใช่ครับเป็นไม้เขียวก็สวยนะครับเลี้ยงง่ายด้วยโตเร็วด้วยครับ
นี่ นี่นะคะ อุ้ย
50 บาทนะ
ตอนนี้มีก้านชมพูขอบชมพูด้วยเหมือนจะด่างนะ
ใช่ครับเหมือ น
<laughs> เอาไปลุ้นไหมคะ
ที่จริงเป็นไม้จากแม่ด่างนะครับแต่ตัวนี้เขาไม่ด่างครับ
เหรอ เอาไปเลี้ยงลุ้นนะคะ50 บาทนี่คะคุ้มนะถ้าเกิดด่างขึ้นมานะ
<laughs> เหมือนจะดำอยู่นะครับเหมือนลูกผสมตอนนั้นผมยังมองอยู่
<laughs> ใช่ใช่ นี่นะคะ แล้วก็มาแสงจันทรา
แสงจันทราครับราคาอยู่ที่50 บาทเหมือนกันครับแล้วก็
นี่นะคะ
ออมเงินนะครับใบยาวนะครับ
สวยด้วยนะคะ
ครับ
สวยมาก
แล้วก็จะเป็นเล็บพุดด่างแคระนะครับใบแคระนะครับแล้วก็มีบิโกเนียครับตัวนี้ดอกสีขาวเล็กๆครับ
ๆฮ่าฮะ น่ารักค่ะ
ครับแล้วก็
บันไดเศรษฐีเนาะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นบันไดเศรษฐี
น้องเจมส์ขยายเองแน่เลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เป็นไม้ทำเองนะครับ ใช้เวลานานมากครับกว่าจะได้สวยขนาด
<laughs> ใช่
แต่ก็ไม่สวยมากนะครับแต่ว่าก็ใช้เวลานานนานเหมือนกันครับก็
ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช่
ราคาตามนี้นะครับตามหน้าไม้เลยนะครับ
4 ต้นร้อยนะคะโอ้โห
4 ต้นร้อยทุกต้นเลยนะครับ
ราคาดีนะคะ
ตัวนี้จะเป็นภูเอ็กโตซิก้านะครับ
นี่นะคะ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นมิลคอนฟิตินะครับด่างชมพู
ค่ะอันนี้ก็ 4 ต้นร้อยเหรอคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ
แล้วก็
ตรงนี้เลยเนาะ
ออมชมพูครับตัวนี้นะครับออมชมพูนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
อันนี้ พิงค์ไม่ใช่ครับ พิงค์สปอร์ตครับ
พิงสปอร์ต
เขาจะมีด่างเขาจะมีลายชมพูเข้มนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใบชมพูอ่อนนะครับก็จะมีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งแล้วก็มีออมทองครับ
นี่นะคะ นะคะอุ้ยอันนี้คือ
ออมหน้าครับ
ออมนาคใช่ไหม
ครับ แล้วก็
4 ต้นร้อยนะคะ เลือกเลยนะ
จะมีตัวนี้นะครับภู
ภู
บาซิลนะครับ
บาซิน
ภูบาซิลนะครับสามารถทำเป็นไม้ห้อยได้นะครับแล้วก็ไม้เลื้อยได้ขึ้นเสาได้เลยนะครับตัวนี้
ค่ะ นี่ นี่น้องเขาทำเองทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็จะมีนะครับ อันนี้เงินไหลมาทีคิงนะครับ
ทีคิงนะคะ ทีคิง50 บาทนะคะโอ้ย 4 ต้นร้อยต้นละ30
ครับแล้วก็จะมีออม
บาทตกต้นละ30
<laughs>
บาทนะคะ
ครับ 30 บาท4ต้นร้อยครับตัวนี้ออมเพชรนะครับ
ค่ะ ออมเพชรนะคะ
แล้วก็เงินไหลมาด่างขาวนะครับ
นี่นะคะ เงินไหลมาด่างขาวก็
ครับเสือพานต้นใหญ่ก็มีนะครับราคา100 บาทครับ มี2ต้นเลยนะครับนำไปแยกได้ครับ
สวย สวยงามนะคะ
แล้วก็จะเป็นเศรษฐีรวยเงินนะครับหรือเรียกว่า
เศรษฐีรวยเงินเอ๊ะยังไม่เจอเจ้าของแล้วในต้นนี้ <laughs> เงินเงินเงิน
บางคนก็เรียก ว่าเงินเงินเงินนะครับ ครับ
ใครอยากมีเงินนะคะ
ใบเขาจะเหมือนเศรษฐีใหม่มากนะครับแต่ว่าจะต่างกันที่ลายใบอยู่นะครับ
ค่ะ
สวยมากครับราคาอยู่ที่80 บาทต้นนี้ครับ
นี่ ตอนนี้80 บาทนะคะ
ครับ 80ตัวนี้ก็คือ
สวยสวยสวย
โพมงคลหรือขันหมาก
ขันหมากราชา
ราชานะครับ
นะคะ
ลักษณะใบเขาจะสวยมากเลยนะครับราคาอ่ยู่ที่50
นี
บาทนะครับ
โอ้ราคาดีมาก
<laughs> แล้วก็จะมีบีโกเนียนะครับตัวนี้
นี่นะคะ มีดอกแล้วด้วยนะ
บีโกเนียดอกสวย่มากครับรอบนี้คือดอกสวยมาก
นี ค่ะ 60 บาทเท่านั้นเองนะคะ
60 บาทนะครับ
ราคาดีตะกร้าก็สวย
แล้วก็ ครับ <laughs> สวยมากแล้วก็บอนกระดาษด่างนะครับตัวนี้60 บาท
บอลกระดาษด่างขายแต่บอลนะคะ ตะกร้าสีขาวนี่ไม่ขายนะคะ
<laughs> ตะกร้าพ่อค้าไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าอันนี้ราคาอยู่ที่80บาทครับ
60 บาท อันนี้ 80 บาทนะคะ
โตขึ้นมาหน่อย 80บาทตอนนี้150บาทนะครับ
ลายสวยนะคะ
ครับ
อันนี้มันโดนแดดหรือโดนน้ำน้องเจมส์
น่าจะโดนน้ำครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงใต้สแลน
โดนน้ำใช่ไหม อ๋อ
50% แต่ก็แดดแรงเหมือนกันครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับ150บาทนะครับ
150 บาทนะคะ
ถ้าเขียวๆเยอะแบบนี้เขาโตเร็วนะครับ
ค่ะ อันนี้
อันนี้เป็น
พัดโบก ใช่ไหมหรือว่านกคุ้มอะไรนะว่านกคุ้ม
ไม่ใช่ครับว่านนกคุ้มว่านนกคุ้ม ว่านนางคุ้มครับ
ว่านางคุ้ม
ราคาอยู่ที่100บาทนะครับ
100 บาทค่ะ
ครับ ตัวนี้นะครับ
เสน่ห์จันทร์โกเมน
เสน่ห์จันโกเมนนะครับ
นะคะ เลี้ยงเป็นไม้มงคลนะคะ80 บาทค่ะ
ราคาอยู่ที่ 80 บาทนะครับแล้วก็จะมีนะครับ
อ๋อดิบ
ออดิบด่างเหลืองอนามันนะครับราคาอยู่ที่60บาทนะครับ
ค่ะ 60 บาทค่ะตอนนี้ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้เป็น
เอื้องหมายนา
เครื่องหมายนาด่างลายหินอ่อนนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ
ปกติผมจะเอามาแต่ด่างขาวตัวนี้ยังไม่ค่อยมีคนขายนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ยังไม่เจอนะคะ
ตัวนี้ ใช่ครับ ตัวนี้คนจะขายน้อยอยู่นะครับลายหินอ่อนก็สวยคนละแบบนะครับราคา
ลายหินอ่อนนะคะ เท่าไหร่ 150เท่านั้นเหรอ
ครับ150บาทพอแน่นๆเลยนะครับ
ลายหินอ่อนนะคะ นี่ลายเท่านี้ก็สวยนะคะเลี้ยงง่าย
ตัว
ไม่น่าช้ำเหมือนใบด่างๆขาวๆ
ครับ ตัวนี้แบบหลุดด่างครับจากด่างชมพูนะครับ
อันนี้ก็หินอ่อนเหรอ
ตัวนี้เป็นไม่ด่างครับ
อันนี้คือต้นอะไรเอื้องหมายเหมือนกันเหรอ
เอื้องไหมนาเขียวครับตัวนี้หลุดด่างที่จริงอ่ะต้นแม่เขาด่างชมพูครับ ทีนี้เขาหลุดด่าง
หลุดด่างนะคะ ไม้หลุดด่างนะคะ
หลุดด่างนะ
จะไปลุ้นนะคะ
ตัวนี้80บาทครับ
สายลุ้นนะคะ
ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับแล้วก็
80 บาทเนาะ ค่ะ
กล้วยแดงอินโดนะครับ150บาทนะครับ
นี่นะคะ150 บาทนอนแทะหรือไงน่ะ <laughs> มันน่ากินนะเนาะหนอนบอก
ใช่ครับโดนหนอนนะครับ แล้วก็จะมีใบสามกษัตริย์นะครับ
สวยจังเนาะเหมือน
สวยมากครับราคาอยู่ที่50บาทนะครับ
สามกษัตริย์นะคะ
ตัวนี้เป็นหนวดปลาหมึกด่างนะครับ
นี
เป็น่ไม้แดดนะครับเลี้ยงง่ายด้วยเป็นไม้ประดับ
แดดร้อยเลยเหรอน้องเจมส์
แดดลอยได้ครับแดดลำไรได้ครับ
นี่นะคะน้องเจมส์ขายเท่าไหร่นะ
50บาทครับ
50 บาทแล้วก็มานี่
สวยนะครับแล้วก็เป็น
หัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐีนะครับหรือสาริกา
สาลิกาลิ้นทองด่าง
ใช่ครับ
นั่นเอง50 บาทราคาดีมาก
50 บาทนะครับแล้วก็มีดอกพุดซ้อนด่างนะครับ
นี่พุทซ้อนด่างก็50
ตัวนี้ดอกด่างดอกไม่ด่างนะครับดอกสีขาวสวยมากครับ
บาทนะคะท่านผู้ชมนะ ค่ะ มีกันหรือยังคะดอกหอมมากเลยเนาะ
ครับแล้วก็จะมี
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังด่างตัวนี้เพิ่งทำหักไปเมื่อเอาลงจาก กล่องนะครับ
ต้นมันจะกับมัน5 นาทีนะน้องเจมส์
ใช่เหมือนมัน5นาทีนะครับผมคิดว่ามัน 5นาที
เหมือนมัน5 นาทีพี่ว่ามัน5 นาทีอ่ะ
ก้านเขาแดงนะครับ
ใช่ใช่ใช่
50 บาทครับ
50 บาทนะคะ
แล้วก็จะมีสาลิกาลิ้นทองนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่
นี่แบบไม่ด่างเนาะ
50 บาทครับ
50 บาทนะคะมีเม็ดตะมุตะมิ
<laughs> มีผลด้วยนะครับ
<laughs> 50 บาท ค่ะ
เป็นไม้สัก
ไม้แดดนะคะไม้แดดใช่ไหมน้องเจมส์ตัวนี้เป็นไม้แดดนะคะ
ครับ ใช่ครับตัวนี้เลี้ยงแดดได้เลย
ไม่กลัวแดดนะคะออกแดดได้เลยนะคะ
เป็นไม้แดดส่วนมากไม้แดดครับตรงนี้
นี่ร้านน้องเจมส์ก็มีประมาณนี้นะคะ
ครับถ้าใครสนใจต้นไหนก็สามารถ add ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่เบอร์ 087 ครับ 992 1349 นะครับหรือทักไปที่เพจสวนมุมไม้บ้านนะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ครับช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะร้านนี้สวนนี้เขาดังค่ะ
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ